เฮ้ย บ้าบอชะมัดเลย โจจือเฟยมีสติหน่อยมันต้องดื่มขนาดนี้เลยหรือไงอะ
ฮวาฮวา วันนี้ฉันได้แชมป์และยังได้ประกาศความสัมพันธ์ของเราสองคนด้วยฉันมีความสุขจังเลยมีความสุขจัง
เฮ้ย เฮ้ย รู้แล้วฉันจะพาไปอาบน้ำ ช้าๆหน่อย มานั่งก่อน นั่งดีๆ โจจือเฟยคุณถอดเสื้อผ้าเองได้ไหม เฮ้ย เอ้ย ท่าทางจะไม่ได้ เฮ้ย อืม
ฮวาฮวา
หืม
ฮวาฮวา
หืม
เป็นเพราะเธอ ฉันถึงคว้าแชมป์ได้
คุณจะทำอะไร